ก็อันนี้คือผลผลิตของเตาซุปเปอร์โบ ออกวันนี้ครับ ที่ออกก็ได้ถ่ายไว้หน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ ปริมาณถ่านไม่ได้หมดมันยังมีถ่านยาว มันจะมีถ่านยาวสำหรับเอาไว้แต่งหน้ากระสอบจะเก็บไปต่างหาก อันนี้เป็นถ่าน ปริมาณหนึ่ง ถ่านละเอียดเราก็แยกไปต่างหากถ่านสวยก็กองไว้ต่างหาก เนี่ยเตาอันนี้ประมาณ25กระสอบปุ๋ย อันนี้ประมาณ25กระสอบปุ๋ย ถ่านจะ แจ๋วมากเลยคุณ ถ่านบางครั้งบางคนสงสัยอันนี้ใช่ถ่านไหมอะไรเงี้ยเนี่ยถ่าน มันอบดีประมาณหนึ่ง แต่มันสู้ซุปเปอร์ทันไม่ได้ มันก็ทำไปในฐานะที่ว่าไม้เราเยอะ ไม้ตรงนี้10ไร่ เนี่ยผลผลิตของเตาซุปเปอร์โบที่ดัดแปลงมาจากซุปเปอร์ซัน เพราะเตามันใหญ่อันนี้ ปริมาณถ่านก็ บางครั้งได้ถึงเกือบ30ได้28 27กระสอบ
นี้ อันนี้ไม่ได้ผ่ามันก็จะกลมๆ อันนี้ฟืนที่เราผ่ามันก็จะออกมาเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ย มันก็จะติดไฟง่าย ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ผ่า มันก็จะออกมากลมๆอย่างนี้ ถ้าเล็กมากแล้วก็ไม่ต้องผ่า ถ้ากลางๆหรือใหญ่ๆแล้วก็ผ่าสักหน่อยนึง
อันนี้ต่อเนื่องจาก คราวที่แล้วที่ว่าถ่ายเตาซุปเปอร์โบ จะได้เห็นว่าซุปเปอร์โบคืออะไร คือเตานี้ เริ่มแรกทำซุปเปอร์ซัน ทำเป็นเตาซุปเปอร์ซันมันจะ มีท่อ gasifier ตัวนี้ แต่เราทำซุปเปอร์ซันแล้วมันเตามันใหญ่ เหล็กตัวนี้มันเล็กเกินไปมันให้ความร้อนไม่พอ ก็เลยมาเปลี่ยนแปลงเป็นซุปเปอร์โบ เตาโบราณแต่ว่า ตัวนี้เป็นตัวที่ว่า ตัว L ตัวนี้จะดูดไฟจากเตาน้อยขึ้นมา แล้วก็จะพ่นขึ้นไปบนเพดานเตา กระจายไปทั่วควันจะหมุนลงไปสู่ข้างล่าง ควันจะหมุนลงไปออกปล่องข้างล่าง จะมีปล่อง3ปล่อง ควันเหล่านี้ก็จะอบ จะไล่ไม้ ให้แห้งไปเรื่อยๆจนกระทั่งติดไฟ แต่ไฟมันจะไม่สัมผัสเนื้อไม้เพราะว่า มันพ่นขึ้นไปข้างบน แล้วมันก็จะกระจายไปทั่วเตา มันไม่ได้สัมผัสเนื้อไม้โดยตรง มันไม่เหมือนกับเตาน้อยทั่วไปที่เป็นเตาโบราณเขาจะมีเตาน้อย แต่ของเราจะมีถ่านเต็มไปหมด จะมีเสียหายบ้างกับข้างบนที่มันติดไฟก่อน ถ้าเราปิดทัน แต่จังหวะของมันแล้วเราปิดมันก็จะเป็นแบบว่าถ่านสวยไม่เป็นหัวงอก แต่ถ้าเราปิดช้าถ่านจะเป็นหัวงอกแต่ว่าถ่านจะลงลึก ตีนถ่านแทบไม่เหลือเลย ถ้าเราปิดกำลังดีก็จะได้ถ่านสวยแต่ว่าเราปิดช้า มันก็ได้อีกแบบหนึ่งคือได้ถ่านคือมันลงไปต่ำ ธรรมดาแล้วมันจะเหลือถ่านเหลือตีนถ่านสูงแต่เราปิดกำลังดี แต่เราปิดช้าถ่านมันก็จะลงไป เหลือตีนถ่านน้อยมาก จะได้ถ่าน คนละอย่าง ถ้าเราปิดกำลังดีก็จะได้ถ่านสวย แต่ว่าตีนถ่านเหลือเยอะ เราปิดช้าถ่านก็จะเป็นหัวงอก ก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าได้ ปริมาณถ่านมากขึ้น แต่ถ่านจะเบาเล็กน้อยไม่เหมือนเราปิดในจังหวะ อันนี้คือเตาดัดแปลงมาจากซุปเปอร์ซันธรรมดาเนี่ย มันจะมีท่อออกตรงนี้ เรามาคิดดัดแปลงคือหมายความว่าเหล็กตัวนี้มันเล็กเกินไปทำซุปเปอร์ซันมันเล็กไปต้องหาเหล็กที่มันใหญ่กว่า พอเตาตัวนี้มันขนาดเป็นใหญ่กว่า มันเหมือนกับว่าเตาซุปเปอร์ซันที่ทำที่บ้านอ่ะมันขนาด 1.50 เมตรความกว้าง แต่ตัวนี้มันความกว้างมัน2 เมตร ความกว้าง2 เมตรแล้วทีนี้มันเหล็กตัวนี้ให้ความร้อนไม่เพียงพอ ขอบมันจะไม่เป็นถ่านมันเป็นถ่านน้อยมากทำซุปเปอร์ซันมันไม่เหมือนเตาที่เราทำแบบขนาดกำลังดีของมัน ขนาดพอเหมาะคือกว้าง1.50 เมตรสูง2 เมตร เตาซุปเปอร์ซัน อันนี้เรามาทำทดลองทำที่นี่ มันก็ ให้ผลดีนะแต่ว่า มันไหม้ช้ามันช้ามากมันกินเวลาทั้งหมด60 กว่าชั่วโมงมันไม่ไหว แต่จริงๆแล้ว ถ้าได้เหล็กใหญ่ๆมาทำตัว L เนี่ย ได้เหล็กสัก10 นิ้วเงี้ยโอ้โหสวยเลย ประมาณ10 คูณ 10อย่างเงี้ย แล้วมาทำซุปเปอร์ซันมันก็จะให้ความร้อนพอกับไม้ที่เยอะขึ้น แล้วไม้ของเรามันใหญ่ เรา ทำซุปเปอร์ซันมันตัวนี้มันเล็กเกินไปไม่ให้ความร้อนไม่เพียงพอที่จะเป็นถ่านได้ ก็เลยมาดัดแปลงเป็นซุปเปอร์โบหมายความว่าเตาโบราณนั่นแหละ แต่เตาน้อยเราจะไม่เหมือนชาวบ้านเตาน้อยของเรามันจะเป็นรูปตัว L ดัดแปลงมาจาก ซุปเปอร์ซันตัด ตัวท่อออกซิไฟไอตัว gasifier ออกมันก็จะเป็นแบบวางฟืนได้หมดทีนี้ไฟที่เราใส่จากเตาน้อยมามันจะมาแล้วขึ้นตัว L ขึ้นตัว L แล้วไปพุ่งขึ้นข้างบนมันก็ไม่โดนฟืน มันจะส่งความร้อนไปกระจายไปทั่วเตา มันก็จะดูดออกปล่อง ทำให้ ไม้ แห้งไวแล้วก็เป็นถ่านไว ใช้เวลาทั้งหมด เต็มที่เลย ประมาณ48 ชั่วโมง ไม้กำลังดีนะถ้าไม้ใหญ่ ไม้สดก็ประมาณ60 ชั่วโมงขึ้น ไม้หมายว่าไม้มันสูงของเรามันสูง ไม้ยูคาสูงท่วมหัวอย่างเงี้ย แล้วถ้าเป็นไม้สดเป็นไม้ใหญ่เงี้ยประมาณ60 ชั่วโมงขึ้น แต่ถ้าเป็นไม้ที่ว่าหมาดแล้วไม้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ประมาณ48 ชั่วโมงเนี่ยปิดได้ตั้งแต่เริ่มจุดจนปิดได้เดี๋ยววันนี้จะสาธิตให้ดูว่าอาการเข้าฟืนยังไงแล้วก็จุดไฟยังไงตอนนี้ก็ ออกถ่านเสร็จก็จะทำให้ดูประมาณนี้ครับ